เวลาตีสี่จริงๆอ่ะผมเปิดไฟตรงนี้นะ แต่ในห้องตรงนี้ทำไมดูมืดจังวะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยมันควรจะตั้งชื่อเป็นวันที่สองหรือวันแรกนะครับ แต่ถ้าถามผมนะ ผมขอเป็นวันแรกละกัน วันแรกที่แบบว่าได้อยู่หอแบบ full time เลยนะฮะ ถามว่าตื่นตีสี่นี่คือมีใครปลุกหรือตั้งนาฬิกาปลุกหรือจะไปไหนนะฮะ ผมบอกเลยนะว่าไม่มีทุกคน ก็เมื่อวานอ่ะผมนอนตอนประมาณสี่ทุ่มนิดๆนะฮะ แล้วก็ตื่นนะตอนตีสี่คือปกตินะผมอาจจะเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วเว้ย ตื่นเวลาประมาณนี้ตลอดนะฮะ บางทีก็ตีห้าบางทีก็ตีห้าครึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมไปล้างหน้าแปรงฟันละกันนะครับ แล้วก็อาจจะแบบหาอะไรทำเนาะ มีอะไรทำตอนตีสี่บ้างวะ นอกจากเล่นโทรศัพท์กำหนดการวันนี้ผมน่าจะนั่งตัดคลิปยาวๆเลยมั้ง เออ คลิปของเมื่อวานที่ผมย้ายมาที่เนี่ย แล้วก็ข้าวนี่ก็คือมีของเมื่อวานเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ตอนบ่ายสองเหมือนจะมีช่างมาติดเน็ตให้นะครับที่ห้องก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าผมจะได้มีอินเทอร์เน็ตใช้ในคอมนี้นะครับผม ผมว่าผมเอากล้องออกมาใช้ดีกว่าทุกคน ได้ถ่ายถนัดภาพจะได้สวยขึ้นหน่อย อืมไหนคนมาละฮัลโหลฮัลโหล test กล้องนะหนึ่งสองสามผมพยายามพูดให้เบานิดหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้มันตีสี่ครึ่งเว้ยทุกคน ก็เดี๋ยวจะเพิ่มเสียงในไมค์ขึ้นละกันนะครับผมเอาจริงผมก็รู้สึกขัดใจกับแสงไฟสีส้มนี่เหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนเห็นผมใช้มือถือถ่ายคลิปบ่อยกว่ากล้องเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะเว้ยที่ผมเอามือถือถ่ายตลอดเพราะว่าหนึ่งคือมันเบาและพกพาง่ายนะครับสองคือระยะเลนส์มันก็กว้างกว่ากล้องผมนะครับสามคือกล้องอ่ะมันหนักมากเว้ยอ่ะดูทุกคน เห็นป่ะอ่ะผมอ่ะผม จะชูสุดแขนนะนี่คือสุดแขนใช่ป่ะแต่ดูระยะเลนอ่ะคือแบบหน้าผมสุดเลยเว้ยดูสะท้อนมันก็เป็นสาเหตุหลักๆว่าทำไมผมไม่ค่อยใช้กล้องถ่ายมันใกล้หน้าเกินทุกคนพบปัญหาใหม่ครับทุกคนเพิ่งนึกออกเว้ยว่าเมื่อคืนอ่ะผมลืมแช่ข้าวที่ซื้อมาเมื่อวานเว้ยเมื่อกี้นึกขึ้นได้ก็คือลองเดินไปดูเลยมันเสียเปล่าวะเหมือนไม่น่าเสียมั้งเพราะว่ากลิ่นมันก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เลยรีบแช่ตู้เย็นไปเลยไม่รู้กินได้ไหมฮะคือเราอยู่ต่างจังหวัดกับอยู่ในตัวกรุงเทพอย่างเงี้ยคือค่าใช้จ่ายมันต่างกันเว้ยข้าวอะผมสั่งที่นู่นประมาณสามสิบใช่ป่ะกล่องหนึ่งแต่นี่ห้าสิบผมก็เลยแบบว่าเสียดายตังค์ก็จะว่าเออก็เลยแบ่งข้าวไว้กินสองมื้ออย่างงี้นะครับข้าวกล่องมันห้าสิบบาทใช่ป่ะแต่มันก็ให้เยอะตามปริมาณมันนะก็เลยแบ่งไว้กินนะครับแต่ถ้าเกิดไปสุพรรณก็คือสามสิบบาทผมก็กินกล่องเดียวนะเออคงอาจจะเปลี่ยนมาเป็นกล้องมือถือแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นคุณภาพภาพมันก็จะ drop นะรวมถึงเสียงด้วยมันหนักด้วยมันแล้วมันระยะมันใกล้ด้วยเออ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้มือถือถ่ายแล้วนะครับมาคิดดูดีๆเพราะว่าผมทิ้งข้าวดีกว่าเพราะว่าดมไปมันได้กลิ่นแบบว่าเปรี้ยวๆติดๆมาซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นการเริ่มบูดนะครับเลยทิ้งดีกว่า เพิ่งมาอยู่คนเดียวแบบเดียวจริงๆมันก็จะมีอะไรที่แบบว่าผิดพลาดบ้างนะครับอย่างเช่นเรื่องข้าวนี่เอาจริงๆผมทิ้งไปผมก็เสียดายนะเว้ยคือมันก็เป็นตังไงเออเหมือนเราทิ้งอาหารไปมื้อหนึ่งอะรอบหน้าก็พยายามจะแบบว่าทำให้มันรอบคอบกว่านี้นะครับผมคือผมก็ลืมไปทุกคนว่าผมไม่สามารถตัดคลิปได้นะครับเนื่องจากว่าที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมถ่ายใน iPhone ไงแล้วผมเชื่อม iCloud ไว้ซึ่งมันต้องใช้เน็ตนะครับแล้วเครื่องนี้มันอย่างที่รู้กันก็คือไม่มีเน็ตนะครับจบกัน นี่ผมอยู่มาประมาณ ชั่วโมงกว่าหรอ คือคิดว่าอยู่แบบนานแล้วนะแต่ว่ามันแค่ชั่วโมงเดียวเองเหรอวะแต่ตอนนี้ผมหาอะไรกินนะครับน่าจะกินคอนเฟกนะอันนี้ผมพูดแต่เริ่มเลยนะเว้ยทุกคนผมจะมีปัญหาด้านการกินนะครับคือผมอะเป็นกรดไหลย้อนเว้ยมันกินแบบว่าของทอดอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็แบบของที่แบบมันสร้างกรดอะหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเผ็ดนะครับที่ผมกินไม่ได้อย่างข้าวเมื่อวานที่สั่งมามันก็มีเป็นแบบว่าใส่พริกมาให้ผมด้วยไงคือเราอะจะสั่งไม่ใส่พริกตลอดนะเว้ยแต่คนทำอะบางทีมันชินกับการใส่พริกไงผมก็เลยค่อนข้างระแวงในเรื่องการสั่งอาหารเหมือนกันก็เลยคิดๆดูว่าไม่งั้นผมอาจจะไปลองเดินสำรวจดูข้างล่างดีไหมนะครับ
One hour later.
สว่างแล้วทุกคนหกโมงพอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอกหน้าต่างละกันนะครับนี่นะฮะ เป็นยังไงบ้างผมว่าจะลองเดินไปดูข้างล่างอ่ะมันมีอะไรขายไหมตอนเช้าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเนี่ยวิวตอนเช้า ตู้เซเว่นมีข้าวด้วยเนี่ยตรงฝั่งนู้นก็มีนะครับผมให้ดูวิวตอนเช้าคือก็ อากาศสดใสดีนะครับได้มาเดินเล่นตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าโครงการแล้วฮะเมื่อกี้มีเรื่องโป๊ะๆนิดนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> ทุกคนผมเดินมาถึงใน map แล้วเว้ยสรุปไม่เจอลอสันคือใน map มันถึงแล้วแต่ผมไม่เจอเว้ยแล้วประเด็นคือมันเป็นซอยที่ผมมากินข้าวเมื่อวานนะครับผมว่าอยู่ให้มันคุ้นๆว่ะ คือผมเดาว่ามันน่าจะเป็น map เก่านะเว้ยแล้วร้านมันรื้อไปแล้วฮะ เออไม่เป็นไรแต่ว่าตรงนี้ก็มีตลาดเนาะเดี๋ยวหาร้านอาหารดูแล้วกันนะแถวนี้นะฮะ ถึงห้องเรียบร้อยครับทุกคนมีเรื่องมาเล่าด้วยนะก็คือเมื่อกี้ผมไปกินข้าวมาใช่ไหมก็เป็นร้านในซอยตรงนู้นอ่ะเป็นเกาเหลาเยอะมากครับตามที่ทุกคนเห็นเลยฮะปกติผมเป็นคนกินเยอะนะเว้ยบอกเลยแต่ว่าเจอร้านนี้เข้าไปไม่อิ่มนะแต่จุกเลยลุงนี้จะสั่งกลับบ้านนะเพราะว่ามันแบ่งกินเป็นมื้อได้ไงก็ช่วยประหยัดตังค์เนาะสรุปราคาเมื่อกี้ผมคิดว่าจะห้าสิบบาทอะไรอย่างงี้นะครับก็คิดอยู่ถ้าเกิดห้าสิบบาทเราสั่งแบบในแอปฟู้ดในแกร็บอะไรอย่างงี้ก็ได้นี่ว่าสรุปตอนจ่ายตังค์สามสิบห้าบาทคือแบบประหยัดมากแล้วก็เรื่องที่จะเล่าเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกเอาไว้คือผมเดินไปตรงหน้าประตูไอ้ทางออกของป้อมยามใช่ป่ะผมก็คิดว่าไอ้เซ็นเซอร์ตรงประตูรั้วมันเอามือแตะเว้ยแล้วก็เปิดได้เลยเหมือนไอ้ตรงข้างล่างตรงของตึกอ่ะเออคือผมก็ไม่รู้เว้ยใช่ป่ะพอเดินไปปุ๊บยามเขาก็สวัสดีผมเอ้ยสวัสดีผมด้วยนะเออผมก็เปิดใช่ป่ะปุ๊บเฮ้ยมันเปิดไม่ออกว่ะลองเอามือไปแตะเซ็นเซอร์ลองเปิดปุ๊บไม่ออกว่ะถามยามเอออันนี้เปิดยังไงครับเขาถามว่าเอามีคีย์การ์ดไหมครับผมบอกอ๋อมีครับก็บอกใช้คีย์การ์ดเปิดเออได้ ก็ค่อนข้างเขินนิดนึงนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เวลาเจ็ดโมงห้าสิบนะครับคือผมอยู่มาตั้งนานมันยังไม่แปดโมงเลยคือเราก็ตื่นเร็วด้วยแหละอีกเรื่องหนึ่งอะเออมันเลยรู้สึกว่าเวลามันเยอะนะครับคือที่ผมจะทำวันนี้นะไม่รู้จะทำอะไรเลยเว้ยเอาเอาตามตรงนะฮะทีวีก็ไม่มีรีโมทมาจะเล่นคอมก็ไม่มีเน็ตนะครับเล่น iPad ผมก็เล่นไม่ได้เว้ยทุกคนคือไอตัวเน็ตที่ผมใช้ในมือถือผมตอนเนี้ยผมใช้เป็นซิมซิมเน็ตนะครับทุกคนที่ผมเพิ่งใช้มาใหม่นะเป็นซิมหลักเลยเป็นนาโนซิมเนี่ยเออส่วนเบอร์โทรหลักผมอะผมเพิ่งไปทำเป็น eSIM มานะครับทีเนี้ยเท่ากับว่าโทรศัพท์ผมอะมันจะมีสองซิมนะครับพอมีสองซิมอะผมไม่รู้ไงว่ามันต้องเปิด hotspot ตรงไหนนะครับเพราะว่าไอ้ปุ่ม hotspot มันหายไปเว้ยพอทำสองซิมอะแชร์อะไรให้เครื่องอื่นไม่ได้เลยนะครับก็ต้องเล่นแค่ในมือถือนะวันนี้แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ่ายสองมาทำเน็ตให้อ่ะมันก็คงจะมีอะไรหลายอย่างดีขึ้นนะครับ iPad ก็คงจะใช้ Wi-Fi ได้เนาะฮัลโหลทุกคนตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนะครับผมเพิ่งลงไปเอาข้าวข้างล่างมานะครับนี่ สั่งข้าวมากินดีใจมากครับออเดอร์ตรงตามที่สั่งทุกอย่างนะครับเพราะผมก็ย้ำเข้าไปได้แหละทีนี้ก็ลงไปเอาข้าวแล้วก็ไปติดต่อนิตินะครับเรื่องให้ช่างมาดูห้องนิดหนึ่งนะพอดีเหมือนในตรงขอบอ่างที่ล้างจานอะมันมีปัญหาเว้ยให้ผมให้ดูนะมันเหมือนมันหลุดแตกๆออกมาเว้ยอันนี้ไม่ได้เป็นที่ผมทำนะผมบอกก่อนเลยคือเมื่อวานพอผมย้ายเข้ามาใช่ป่ะแม่ผมก็เดินสำรวจห้องก่อนเลยแล้วเขาบอกเออเนี่ยมันหลุดทีนี้ผมลงไปเอาข้าวไงก็เลยเดินตรงไปติดต่อเลยนะครับถ้าเราเจอปัญหาอะไรผมแนะนำเป็นทริคเลยนะว่าให้รีบไปติดต่อช่างติดต่อนิติเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของค่าประกันเนาะถ้าเกิดว่าเราไปทำข้าวของเขาเสียหายในห้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาค่าประกันเราไปนะครับ เมื่อกี้กล้องตัดกำลังจะบอกเลยว่าเดี๋ยวบ่ายสองช่างจะมาติดเน็ตส่วนบ่ายสามช่างจะมาดูตรงนี้ช่างที่ติดเน็ตอะโทรมาพอดีเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวมาติดตั้งตอนนี้ได้เลยนะครับจะขอเวลาเดินทางสักสามสิบนาทีเนาะดีเหมือนกันผมได้มีอะไรเล่นบ้างนะครับอินเทอร์เน็ตเนาะเออเดี๋ยวก็รอช่างมาเนาะน่าจะมาเกือบเกือบเที่ยงมั้งเพราะว่าตอนนี้มันสิบเอ็ดโมงยี่สิบแล้วทุกคน อันนี้ช่างก็มาติดตั้งเน็ตแล้วนะครับแต่เหมือนสายมันจะมีปัญหานิดหน่อยนะเขาก็เลยลงไปติดต่อข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมถ่ายดูแล้วกันนะทุกคน ใช้เวลาติดตั้งก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะมีปัญหานิดหน่อยตรงสายไฟอะไรนี้นะครับเลยนานดูสายแลนมันจะถึงไหมสูงสุดมันเท่านี้ใช่ไหมคอมผมอยู่นี่ลองขยับมาสุดๆถึงเถอะมันก็ต้องต่ออย่างเงี้ยทุกคน ตึงเกะกะห้องเลย คือ Wi-Fi มันต้องติดตั้งตรงนี้ไงฮะเพราะว่าไอ้ปลั๊กมันอยู่ตรงนี้นะฮะส่วนคอมผมเนี่ยผมไม่ได้ติดนี้ตลอดหรอกทุกคนอันนี้แค่ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวผมต้องไปซื้อไอ้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi คอมมันมาติดนะฮะปกติอยู่บ้านอ่ะผมต่อสายแลนได้ไงผมเลยไม่ต้องซื้อนะฮะแต่เนี้ยผมไม่มีแล้วไงทุกคนตอนนี้ผมอยู่อีกคอนโดหนึ่งซึ่งมาติดกันนั่นแหละผมไม่พูดชื่อโครงการแหละแต่ทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะมากับเพื่อนอีกแล้วนะผมมันก็มาไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆเขาก็ทักมาช่างเพิ่งมานี่แล้วเว้ย ทำห้องให้เสร็จใช่ปะ ผมก็ตรงมาเลยเว้ยเดินมาจากหน้าด้านหน้าจนตรงเนี้ยก็เหนื่อยนะจริงๆผมนั่งวินมานะผมไม่เดินมาเออตอนนี้ก็เดินไปดูห้องเพื่อนอยู่นะทุกคนแถมให้ทุกคนห้องที่นี่ใหญ่มากเห็นแล้วไม่อยากกลับห้องตัวเองแต่เนี้ยเขายังไม่ได้ built-in เฟอร์นิเจอร์นะ แต่ก็ใหญ่อยู่ นี่เป็นส่วนห้องน้ำห้องน้ำก็ใหญ่กว่าผมนิดๆนะฮะ จัดคล้ายๆกัน ผมถึงห้องแล้วทุกคน <laughs> ทุกคนงงไหมคลิปวันนี้อยู่จะไปไหนก็ไป ก็ดีนะเว้ย คือมันมีอะไรให้ทำไง ช่างมาติดเน็ตเสร็จปุ๊บ กินข้าวเสร็จ ช่างที่ดูไอ้ตรงนั้นอ่ะ ก็มาซ่อมให้ใช่ป่ะ ระหว่างซ่อมก็คือ เพื่อนก็ทักมาบอกว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้นะ จะมาหาไหมอะไรเงี้ย ผมก็เฮ้ยเพื่อนมาทั้งที เราก็บ่นอยู่เว้ยว่าเราเหงานะ ก็โอเค ไปก็ได้นะฮะ พอช่างซ่อมเสร็จก็รีบไปเลยนะครับทุกคน แล้วไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะครับ แล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็อาจจะนั่งเอาไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายเนี่ยลงในคอมให้มันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไฟล์มันค่อนข้างเยอะไง เออ มันต้องเชื่อมต่อใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแล้วมั้ง อืม ฟ้าก็ครึมๆนะทุกคน ไม่เห็นอีกในกล้อง เอาว่ามันก็ครึมๆนะฮะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมเดี๋ยวเรามีอะไรผมมาอัปเดตละกันนะครับผม คำเรียบร้อยครับ ผมทำอะไรมาบ้าง ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ไปกินข้าวมานะครับ แล้วก็นั่งเอาคลิปมาเรียงนะครับ คือผมมีปัญหาด้านการที่เอาไฟล์วิดีโอที่อัดมาเนี่ยมาลงคอมนะครับ ผมก็เลยต้องทำการตัดใน iPad ผมนะครับทุกคน แล้วก็ให้มันบีไฟล์รวมๆไปก่อน แล้วค่อยไปตัดในคอมแยกนะครับ ซึ่งไอคลิปที่ผมมาที่เนี่ย คลิปก่อนหน้าคลิปเนี่ย ทุกคนดูระยะเวลา หนึ่งหนึ่งเก้า นาที เกือบสองชั่วโมงอ่ะ อีกแค่นาทีเดียวอ่ะ เยอะมากเลยเดี๋ยวผมพยายามตัดให้มันน้อยที่สุดนะครับ คือวันเนี้ยผมอะตั้งใจว่าอยากจะนอนดึกเลยนะครับ นอนดึกเลยนะทุกคน ปกติผมเป็นคนที่นอนเฉลี่ยแล้วนะทุกวันนะประมาณสี่ทุ่มนะฮะ พยายามไม่ให้เกินสี่ทุ่มนะ แต่ที่คืนนี้ผมต้องนอนดึกเพราะว่าไอ้คืนแรกที่ผมมาเนี่ยผมนอนสี่ทุ่มใช่ป่ะ มันนอนไม่หลับเลยเว้ยทุกคน เพราะว่ามันก็หลับมาตอนระหว่างมาได้ไง มันก็เลยยิ่งนอนไม่หลับ แล้วบวกกับมันต่างสถานที่เว้ย แล้วเรานอนคนเดียวอ่ะ เออ มันก็เคว้งๆแปลกๆอ่ะ เออ มันก็นอนไม่หลับเว้ย พอนอนใช่ป่ะ มันก็ดันตื่นเร็วเว้ยตีสี่ยี่สิบอะทุกคน คือมันตื่นไวเกินนะครับ เดี๋ยวผมก็คงอาจจะนั่งตัดคลิปไปคร่าวๆแล้วกันสักคืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอวิดีโอนี่มันบันทึกให้เสร็จแล้วกันนะครับ ผมได้ส่งเข้าคอมพิวเตอร์ผมนะครับทุกคน สี่ทุ่มสิบเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นเมื่อวานตอนนี้ผมก็คงจะนอนหลับไปแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไง เป้าหมายที่ผมบอกคือผมจะนอนให้มันดึกนะครับ ผมได้มีความรู้สึกง่วง แล้วผมก็จะได้ตื่นสายๆนะครับ เออ แปลกไหม อย่างที่บอกอะตื่นเร็วแล้วเราไม่มีอะไรทำนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบวันแรกจริงๆ full time แล้วที่เราได้มาอยู่ในคอนโดนะครับและใช้ชีวิตแบบว่าคนเดียวตั้งแต่ตื่นนอนจนจะเข้านอนเลยนะครับ ผมว่ามันดีกว่าที่ผมคิดไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้โหเป็น mini heart ด้วย เมื่อวานตอนที่เพิ่งย้ายมาใช่ป่ะ ตอนกลางคืนผมก็นั่งคิดว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เราจะทำอะไรดีวะ คงอาจจะแบบนั่งในห้องไว้เปื่อยไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้พูดจากับใครนะครับ สรุปว่าออกไปหาอะไรกินแต่เช้าเนาะ ได้ลองเดินสำรวจบริเวณแถวๆนั้นนะครับผม ต่อมาก็จะมีนัดช่างมาเนาะ อืม มาติดเน็ตให้แล้วก็มาซ่อมตรงอ่าไอตรงเคาน์เตอร์ล้างจานนะครับ เอาจริงแค่ช่างแวะมา ผมก็ดีใจนะเว้ยทุกคน คืออย่างน้อยมันก็เป็นแบบว่าเป็นการได้พบปะผู้คนเหมือนกันนะเออเนี่ยแค่ช่างมาก็ดีใจแล้วนะครับ แล้วยิ่งมีเพื่อนแวะมา อันนี้ถือว่าเป็นโบนัสละกันนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้มีการเตรียมหรือคุยมาก่อนล่วงหน้านะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอเพื่อนเป็นระยะเวลาสั้นๆเนาะ แต่ก็ก็ดีเหมือนกันที่ได้เจอนะครับ เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าแบบเราจะไม่ได้เจอใครแล้วเว้ยวันนี้ เออสำหรับการอยู่คอนโดในวันแรกโอเค นะครับผมก็ค่อยๆปรับตัวกันไปเนาะทุกคนฝากเข้าติดตามโซเชียลมีเดียของผมด้วยนะครับที่ขึ้นมาตามนี้เลยนะครับผมแฟนเพจ Facebook Instagram เข้าไปกดไลค์แล้วก็กด Follow กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ที่ขึ้นมาด้วยนะครับทุกคนถ้าอยากจะให้ผมทำอะไรก็เขียนคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย